สวัสดีค่ะเด็กๆ ชั้นม.3 นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนดนตรีนาฏศิลป์กันนะคะ เราจะมาเรียนเรื่องดนตรีกับสังคมและวัฒนธรรม อิทธิพลของดนตรีกับบุคคลและสังคม อิทธิพลของดนตรีกับบุคคล ดนตรีถูกสร้างมาสนับสนุนการดำเนินชีวิตของมนุษย์ ดนตรีช่วยจุดประกายแสงสว่างให้แก่เหตุการณ์สำคัญต่างๆ ดนตรีช่วยให้บุคคลที่มีอารมณ์ตึงเครียดผ่อนคลายได้ ดนตรีช่วยให้บุคคลมีความภาคภูมิใจในเป็นหมู่คณะและความเป็นของชาติของตน อิทธิพลของดนตรีกับสังคม การบรรเลงดนตรีหรือการขับร้อง ช่วยสื่อสารความเข้าใจระหว่างกันและกันของสมาชิกในสังคม ดนตรีเป็นวัฒนธรรมของสังคมมนุษย์ และวัฒนธรรมดนตรีของแต่ละสังคม เป็นช่วยบอกลักษณะของขนบธรรมเนียมประเพณีกิจกรรมและชาติพันธุ์สังคมนั้น ปัจจัยทำให้งานดนตรีได้รับการยอมรับจากสังคมนะคะ ปัจจัยด้านความเจริญทางวัฒนธรรม ดนตรีช่วยสะท้อนถึงความเจริญรุ่งเรืองทางวัฒนธรรม ดนตรีบรรเลงเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมทางประเพณีประชาชน ปัจจัยด้านความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยี งานดนตรีกลายเป็นที่ยอมรับของคนในสังคมอย่างกว้างขวาง การบันทึกเสียง มีการสร้างห้องบันทึกเสียงโดยนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาใช้พัฒนาคุณภาพของเสียงนักร้อง ปัจจัยด้านค่านิยมและการปรับเปลี่ยนให้เข้ากับยุคสมัย ยุคสมัยและค่านิยมที่เปลี่ยนไป วัฒนธรรมดนตรีตะวันตกเข้ามาเผยแพร่ในสังคมไทย ด้านการสืบทอดดนตรีของศิลปิน ในอดีตการสืบทอดดนตรีของศิลปินจะเป็นการเรียนรู้ในสำนักดนตรี ปัจจุบันการสืบทอดดนตรีไทยได้พัฒนาให้เข้าสู่ระบบการเรียนการสอนในสถาบันการศึกษาแทน องค์ประกอบที่ใช้ในการสร้างสรรค์ดนตรีคือจังหวะ จังหวะแบ่งออกเป็น3ลักษณะ มีจังหวะหลัก จังหวะของทำนองเพลง จังหวะของบทเพลง ทำนองคือการนำเอาเสียงดนตรีหลากหลาย ระดับเสียงที่มีความสั้นยาวของเสียงแตกต่างกันมาร้อยเรียงกัน เสียงประสาน เสียงที่เกิดขึ้นพร้อมกันตั้งแต่2เสียงขึ้นไป มีความกลมกลืนกันช่วยสร้างสีสันบีบคั้นและผ่อนคลาย 2ประการคือมีขั้นคู่เสียงและคอร์ด เทคนิคที่ใช้ในการสร้างสรรค์งานดนตรีคือขจัดอคติ เข้าใจเรื่องธาตุที่เป็นองค์ประกอบของดนตรีอย่างถ่องแท้ หมั่นศึกษาหาความรู้ด้านดนตรี ฝึกนิสัยการฟังเพลงและดนตรีอย่างเอาใจจดใจจ่อ วันนี้จบแค่นี้นะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ